ก้อนนี้ ดูไกลๆให้แปลกๆเนาะ ไม่รู้ว่าเหมือนอะไร นี่เนาะ FC ดูเนาะ มันเหมือนอะไรกันแน่ นี่เนาะ หมุดหลักฐาน ศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานีเนาะมันน่าจะมีอะไรสักอย่างเนาะตัวนี้ มีอะไรอ่ะ มองหาก่อน ฝ่ามือหรืออะไร เห็นชี้มาฝั่งนี้เนาะลูกศร ขึ้นมาถ่ายมุมสูง ช่วง สวนหินเนาะ ช่วงนี้ละหินปลาสลามนี่เนาะ หินปลาสลามนี่เนาะตรงนี้ มุมสูง จะมองเห็นไปหมดนะเนาะ นี่แหละครับหินปลาฉลามเนาะ หินปลาฉลามภูสมุยเนาะ ตรงนี้ จะเดินต่อไปตรงโน้นเนาะไม่รู้ว่ามีอะไร ดื่มแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพา FC ขึ้นไปโน่นเนาะ พาขึ้นไปข้างบนโน่นเนาะ ดูวิวสวยๆข้างบนดูเนาะ นี่ครับ พอขึ้นมาตรงนี้ละมองเห็นหมดเลยเนาะ ภูเขา สวย สวยจริงๆเนาะ วิวทิวทัศน์บนภูสมุยเนาะ สวยมาก เหมาะกับการมาตั้งแคมป์เนาะ ตั้งแคมป์มาพักผ่อนมากับครอบครัวเนาะ เพราะว่าน้ำก็มีเนาะ ไม่ต้องห่วง นี่ก็สวยๆเนาะมองดู ตรงนี้ก็ ยืนอยู่ ตรงที่สวนหินเนาะ FC มาถึงที่สวนหินละ ได้ใช้ FC ได้ดูวิวสวยๆเนาะ วิวสวยๆบนภูสมุยเนาะ นี่ครับมองไกลๆนู่นแหละ ภูเขาฝั่งโน้นน่าจะสูงเนาะ มองดู สูงเฉียดฟ้าเลย นี่มาดูใกล้ๆเนาะ ซูมเข้ามาให้ดูใกล้ๆอีกหน่อยเนาะ นี่ครับ มองเห็นน้ำโขงเลยเนาะ ตรงนั้นน่าจะเป็น ผาชันเนาะ เพราะมันไปถึงกันได้ ดูวิวก็สวยเนาะ เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนเนาะ มาค้างแรมอย่างเงี้ย มากับครอบครัวหรือมากับเพื่อนกับฝูงเนาะ มาตั้งแคมป์ ดูวิวสวยๆเนาะ จะได้คลายเครียดเนาะ ขึ้นมาก็เหนื่อยอยู่แต่มัน ก็คุ้มเนาะพอขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาวันนี้ก็ใช้เวลานานหน่อยเนาะเพราะว่ามัน หน้าฝนเนาะมันทึบเนาะมองหาทางไม่ค่อยเจอ แต่ก็มาถึงเนาะ มาเก็บภาพบรรยากาศวิวสวยๆให้ FC ได้ดูเนาะ นี่ครับ ถ่ายภาพมุมสูงให้ดูเนาะ ตรงนี้จะเป็นลานกว้างเนาะ ตรงนี้จะเป็นสวนหินเลยแหละ ตรงนั้นก็จะมี ไกลๆไปเนาะ ไม่ค่อยเยอะ ตรงนี้หินเยอะสุดแล้วเนาะ รูปร่างแปลกๆ เยอะตรงนี้ เนาะ หินอะไรนะ หินรถถัง เหมือน อาจารย์ที่มาก่อตั้งภูนี้เนาะ มาก่อตั้งวัดนี่เนาะ ที่ขึ้นมาก่อตั้งภู บนภูสมุยนี่เนาะ เรียกแถวนี้ หินรถถังมั้งเนาะ ได้ยินอาจารย์ ปัจจุบันนี้ ท่านบอกเนาะ เรียกหินรถถังรถอะไรเนี่ยเนาะ เราก็เรียกตามเนี่ยเนาะ คล้ายอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนาะ หินรถถังก็คล้ายอยู่ ว่าจะพา FC เดินลงไปโน่นอีกเนาะ ยังมีอยู่นะโน่นไปโน่น ไม่รู้ว่าตรงไหนก็ผานางคอยอะไม่รู้ตรงไหนเนาะเราไม่รู้ ตรงนั้นก็เป็นที่สูงอยู่เนาะ น่าจะตรงโน้นมั้งเนาะ น่าจะเป็นผาตรงโน้นเนาะ แต่ไปอีกก็เดินไปไกลเหมือนกันนะเนาะ ไปเราจะลองไปดูเนาะ X Y เนาะ น่าจะแนวนอนแนวตั้ง น่าจะเดินไปได้ทั้ง ไปโน่นแล้วก็ไปด้านหลังแล้วก็ไปซ้ายขวาเนาะ น่าจะมี หินให้ดูมีอะไรแปลกๆให้ดูเนาะ ตัวผึ้ง บินตอมจ้ะตัวผึ้งเนาะ แปลกๆก็ยังมีให้ดูเนาะ อันนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วเนาะ ตอนนี้ รูปร่างแปลกๆเนาะ ก็มีแต่ไม่รู้ว่ารูปอะไรมั่ง FC ได้ คิดดูเนาะว่ามันรูปอะไรมั่งเนาะ ไปโน่นแหละ ตรงโน้นหรือเปล่าที่ผานางคอยเนาะ ตรงโน้นมาสูงๆอยู่เนาะ เราจะเดินไปโน่น ว่ายังอีกไกลอยู่เนาะ อาจารย์ว่าเยอะเนาะถ้าสำรวจจริงๆ ถ้าดูจริงๆแล้วเยอะ 2-3 ชั่วโมง ตรงนี้นี่ครั้งก่อนสงสัยเรายังไม่ได้มาเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันแปลกๆเนาะ นี่เนาะรูปหินตรงนี้ไม่รู้ว่าหิน รูปอะไรเนาะตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ก็มา สำรวจแล้วเนาะ ไม่รู้เป็นที่ อะไรมั่งเนาะตรงนี้ ไม่มีชื่อเนาะ ถ้าเขียนชื่อไว้เนี่ยโอ้โหแจ๋วเลยเนี่ย ไปดูตรงนี้ก่อนเนาะ อะไร ว่าเรียงหินไว้ก็น่าจะมีคนมาอยู่วะ แต่ก่อนเนาะพระน่าจะมาอยู่เนาะตรงนี้ อาจจะเป็นถ้ำ เนาะ หรือว่าเรามาครั้งก่อนไม่ได้มาเนาะ ถ้ำต่ำๆเตี้ยๆเนาะ ตรงนั้นก็สูงหน่อย โอ้ สงสัยมันแตกลงเนาะไม่ได้เรียงหรอกเนาะ หินมันแตกลง น่าจะสำรวจไงเนาะลูกศร อะไร ต้องมีอะไรสักอย่างเนาะ เพราะว่า ตรงนี้มีอันนี้อยู่เนาะ หมุดหลักฐานเนาะ นี่เนาะ หมุดหลักฐาน ศิลปกรที่9อุบลราชธานีเนาะมันน่าจะมีอะไรสักอย่างตรงนี้ มีอะไรอ่ะ มองหาก่อน ฝ่ามือหรืออะไร เห็นชี้มาฝั่งนี้เนาะลูกศร นี่อะไร ตรงนี้ก็เป็น โอ้ตรงนี้ก็น่าจะใช่เนาะ นี่เป็นลายอยู่เนาะนี่ ลายหยักๆๆอยู่เนาะนี่ สีที่ดูใกล้ๆเนาะ นี่ ลายหยักๆอยู่เนาะ โอ้นี่ก็มีเนาะ แต่มันจะลบๆไปแล้วเนาะตรงนี้ เป็นรอยหยักเลยเนาะ มีแค่นี้ป่ะ น่าจะแตกลงหมดเนาะถ้ามีข้างในก็น่าจะแตกหมด ฝั่งนี้มีไหม เข้าไปยากหน่อยเนาะฝั่งนี้ มาข้างนี้ ดูสิมีไหม แสดงว่าข้างก่อนเรายังไม่ได้มาเนี่ย เป็นอีกที่หนึ่งในที่เราไปเนาะ นี่ไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นมีเนาะตรงนี้ มีอีกไหมหมดหลักฐาน ไม่มีแล้วเนาะ ก็ไม่มีเนาะ ตัวนี้แตกกันเนาะ เดี๋ยวเป็นแผ่น เป็นบางๆนะตรงนี้ แผ่นบางๆตรงนี้ นี่ไม่น่ามีแล้วเนาะ เพราะไม่มีหมด ไม่มีเนาะ ถ้ามีก็จะมีหมุดปักหลักฐานไว้เนาะ ใช่ตรงนี้ไหมที่เรามาครั้งก่อนครั้งก่อนเยอะกว่านี้นี่หว่า ไม่น่ามีเนาะ น่ามีแล้วแหละ ตรงนี้ก็ไม่มีเนาะ ไม่มี ไม่มีแล้วเนาะมีตรงนั้นหน่อยหนึ่งเนาะ ตรงนี้ แสดงว่า คนมาอาศัยอยู่เนาะ ไม่แน่ใจว่าเรามาครั้งก่อนใช่ตรงนี้เปล่า ชักงงเนาะ ไม่มีแล้วเนาะ มาครั้งนั้น รู้สึกว่า มันจะ เด่นกว่านี้เนาะ ไม่มีแล้วนี่ น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า มาครั้งก่อนนะเนาะ เรางง เราไม่ได้มาตาม ลูกศรเนาะเราลัดมาเลยเนาะ ไม่มีแล้วตรงนี้ มีแต่ตรงโน้น ใช่หรือเปล่าเนาะ เนาะ แปลกๆเนาะ หรือว่าตรงนี้ มีแล้วเนาะมีน้อยหนึ่ง เห็นนิดหนึ่งเนาะ ก็เป็นถ้ำ นี่ข้างใน อยากรู้ ไม่มีเนาะ เป็นถ้ำเฉยๆเนาะ หรือว่ามี นี่น่าจะใช่เนาะ แดงๆนี่ไม่น่าจะใช่ ไม่น่ามีเนาะข้างในน่าจะมีข้างนอกนั่นแหละ เพราะว่าตรงข้างในมันแตกลงแล้วเนาะ ถ้ามีก็คงไม่เห็นแล้วแหละ เนาะ ก้อนนี้ ดูไกลๆให้แปลกๆเนาะ ไม่รู้ว่าเหมือนอะไร นี่เนาะ FC ดูเนาะ มันเหมือนอะไรกันแน่ ยาวเลยเนาะ ตัวหนอนนะวะ เหมือนตัวหนอนไหมนี่เนาะ ตัวอะไรเอ่ยเนาะ มันตัวหนอนเนาะ ตัวหนอนมากกว่าเนาะ มันก็ไม่ห่างตรงนั้นน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่เนาะ ตรงนี้ไม่มีเนาะ ดูว่าจะมีหมุด หลักฐาน ไม่มีก็แสดงว่าไม่มี มีลายมือไม่มีลาย เขียนสีภาพเขียนสีเนาะ นี่ เราจะไปฝั่งโน้นเนาะทีเนี้ย มาแล้ว